ถามถึงผลโพลครับว่าพลเอกประพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพลังประชารัฐนี่มาเป็นอันดับหนึ่งนะโพลที่เขาสำรวจบางโพลเนี่ย นะครับนายกก็บอกว่าก็โอเค ฟังกันไปดูกันไปแต่ก็เปลี่ยนกันทุกวันสำหรับผลโพลเรื่องก้าวข้ามความขัดแย้งก็ว่ากันไปเถอะมันอยู่ที่พวกเราว่ามองว่ามันขัดแย้งกันหรือเปล่าหรือไม่มีความขัดแย้งพวกเราก็ดูกันเอาเองอย่างน้อยตรงนี้ตนก็ไม่ได้มีความขัดแย้งกับใคร นะครับตนไม่เคยขัดแย้งกับสื่อตนไม่เคยขัดแย้งกับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพียงแต่ว่าเมื่อเขาทำผิดกฎหมายก็ต้องทำตามกติกาเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ขอให้เห็นใจเจ้าหน้าที่กันบ้างอันตรายเกิดขึ้นเรามีครอบครัวเรามีลูกมีเมียไม่มีใครอยากจะทะเลาะกับประชาชนหรอกทุกอย่างเราต้องช่วยกันปรับพฤติกรรมทั้งหมด ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตนก็เตือนอยู่เสมอว่าต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสสุจริตและเป็นธรรมขอให้เป็นไปตามกฎหมายทุกประการ นะครับช่วงนี้เป็นช่วงการหาเสียงก็ว่ากันไปทุกอย่างขึ้นอยู่กับประชาชนแต่ก็ขอให้ดูด้วยว่าประเทศไทยวันนี้เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนหลายคนอาจจะไม่สังเกตบางคนสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ก็ไม่รู้ตัวบางคนเกิดไม่ทันว่าก่อนหน้านี้เราลำบากแค่ไหนมีถนนมีรถไฟฟ้าแบบนี้หรือเปล่าบางคนลืมสังเกตอยากจะได้อะไรที่ดีกว่าเดิมซึ่งรัฐบาลนี้เตรียมยุทธศาสตร์ไว้หมดแล้วครับ อันนี้ก็ เป็นบางช่วงบางตอนที่นายกรัฐมนตรีก่อนที่จะบอกว่าสิ่งที่ตนทำไม่ได้ทำให้ใครเป็นพิเศษไม่ใช่ทำเพื่อนักธุรกิจหรือคนรวย ตนไม่ใช่คนแบบนี้อยู่แล้วครับนี่เป็นการให้สัมภาษณ์ตอบคำถามสื่อมวลชนที่ทำเนียบรัฐบาลหลังคณะรัฐมนตรี ในส่วนของพรรคการเมืองนะครับการเคลื่อนไหววันนี้เป้าจับตาไปที่พรรคเพื่อไทยคุณแพทองธารชินวัตรนะครับ ว่าที่นายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยวันนี้แถลงยุทธศาสตร์หาเสียงเลือกตั้งโค้งสุดท้ายเพื่อไทย นะครับตอนนี้ก็บอกว่ามีประเด็นที่ถาโถมเข้ามาใส่พรรคนะครับว่าผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยไม่ได้ลงพื้นที่นะครับ อันนี้ก็ออกมา บอกว่าได้ตรวจสอบแล้วนะครับผู้สมัครก็ลงพื้นที่กันอย่างสม่ำเสมออาจจะมีส่วนน้อยที่ลงพื้นที่ไม่มากพอเชื่อว่าผู้สมัครทุกคนอยากเข้าสภาก็ต้องพบปะประชาชนส่วนเรื่องป้ายหาเสียงบางพื้นที่ที่ไม่ค่อยพบเห็นเนื่องจากต้องทำตามที่กฎหมายกกต.กำหนด อีกไม่กี่วันก็จะมีป้ายหาเสียงชุดใหม่ออกมาอธิบายนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัลและการเติมเงินให้ครอบครัว ครอบครัวละ สองหมื่น บาทต่อเดือนเติมเงินให้กับครอบครัว ครอบครัวละ สองหมื่น บาทต่อเดือนไอ้นี่ฟังดีๆนะเติมเงินให้กับครอบครัวครอบครัวละ สองหมื่น บาทต่อเดือนสมมุติผมมีผมครอบครัวของผมเขาจะเติมเงินให้ผมครอบครัวละ สองหมื่น บาทต่อเดือนอย่างนั้นใช่หรือเปล่าตอบได้เลยว่าไม่ใช่ครับ นะครับถ้าครอบครัวของผมหากินกันแล้วมีรายได้ไม่เกิน สองหมื่น บาทเขาจะเติมให้ครบ สองหมื่น ขาดไปหนึ่งบาทเขาให้บาทหนึ่งใช่หรือเปล่าครับอันนี้ต้องอธิบายให้ชัดนะเดี๋ยวคนสับสนนะว่าเนี่ย เลือกพรรคเราแล้วเดี๋ยวจะได้เงินครอบครัวละ สองหมื่น บาทนะครับอันนี้ก็คงต้องมีการชี้แจงว่ายังไงกันแน่ คุณแพทองธารบอกว่าขอให้ประชาชนที่สนับสนุนเพื่อไทยหนักแน่นเลือกตั้งอย่างมียุทธศาสตร์ที่จะเลือกนะครับ ไม่เลือกคนไม่ได้ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงพรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่ตอบโจทย์ครับอย่าเพิ่งแผ่วบอกว่าอย่าเพิ่งแผ่วนะครับให้เลือกเพื่อไทยถามว่าผลโพลที่ออกมาล่าสุดแม้คะแนนเพื่อไทยยังนำแต่คะแนนไม่กระเตื้องขณะที่พรรคอันดับสองแรงขึ้นมาขอบคุณประชาชนที่ยังคงไว้วางใจเพื่อไทยนะครับเอาวะนี่คือสิ่งที่ได้แถลงในวันนี้